สวัสดีครับ ผมอาร์ม JS1 THAILAND นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับตัว Stabilizer Arm นะครับกันโคลงหลังตัวใหม่ของ JS1 THAILAND นะครับ วันนี้เราจะมาทดสอบตัว Stabilizer Arm กันกับ Revo นะครับ 4WD ตัวสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วันนี้เราจะไปทดสอบการวิ่งบนทางเรียบแล้วก็ทางลูกรังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพกัน โอเคครับ เราก็เตรียมตัวแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็มีการติดกล้อง GoPro ที่ช่วงล่างด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเป็นการทดสอบตัว Stabilizer Arm บนถนนจริงนะครับ เดี๋ยวเราจะขับบนถนนทางหลวงนะครับ แล้วก็จะทำความเร็ว นะครับ ในการเข้าโค้งนะครับ อันนี้จะเป็นการเข้าโค้งนะครับ ก็คือตัวเหล็กกันโคลง Stabilizer Arm นะครับ มันจะช่วยในการ ถ่ายเทน้ำหนักนะครับสำหรับการโยนตัวในแกนนอนนะครับ การโยนตัวในแกนนอนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ปัญหาของพวก body roll นะครับ หรือว่าการล่อนท้ายย้วยนะครับ ท้ายสะบัดท้ายล่อนต่างๆนะครับ ตัวเหล็กกันโคลงเนี่ยก็จะคือจะช่วยในเรื่องนี้โดยตรงนะครับ หลักการทำงานของมันก็คือตัว stabilizer arm นะครับ จะทำงานในการถ่ายเทน้ำหนัก นะครับ การยึดเกาะถนนเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักโหลดนะครับของล้อทั้งสองด้านนะครับ โหลดที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันจะทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยลดลง นะครับ ตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ บนถนนทางหลวงนะครับ การที่น้ำหนักโหลดมันไม่เท่ากันเนี่ยมันจะทำให้ค่าการยึดเกาะถนนเนี่ยลดลงนะครับ ตัวเหล็กกันโคลงเนี่ยมันก็จะรั้งงัดถ่ายเทน้ำหนักให้ ข้างที่น้ำหนักน้อยนะครับ มีน้ำหนักแรงกดเนี่ยที่เท่าๆกับข้างที่ มีน้ำหนักกดมากนะครับ ไม่ให้ล้อมันยกตัวขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับก็เป็นพื้นที่การเข้าโค้งนะครับ ตอนนี้เข้าโค้งอยู่นะครับ ความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเคครับ สังเกตนะครับ เรื่องการโยนตัวนะครับ ก็คือ รถ ที่เรามาทดสอบวันนี้จะเป็น Toyota Revo 4 Wheel นะครับ ล้อที่ใช้จะเป็นล้อ KM2 นะครับของ BF Goodrich นะครับ เป็น Mud Terrain ครับ ความเร็วตอนนี้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นอกจากการเปลี่ยนเลนเข้าโค้งเนี่ย การถ่ายเทน้ำหนักเนี่ย การที่เราตกหลุมนะครับ หรือว่าถนนขรุขระนะครับ มันก็จะทำให้การถ่ายเทน้ำหนักการยกตัวของล้อเนี่ยไม่เท่ากัน ก็คือจะทำให้สามารถรถเนี่ยสามารถจะเสียสมดุลได้นะครับ เหล็กกันโคลง Stabilizer Arm ของเราเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างนะครับของตัว Stabilizer Arm กับเหล็กกันโคลง ของ JS1 รุ่นอื่นๆนะครับ ของ Space Arm และ Balance Arm เนี่ย Stabilizer Arm เนี่ยนะครับก็จะมีข้อแตกต่าง 3 จุดด้วยกันใหญ่ๆนะครับหนึ่งแหละดีไซน์แน่ๆนะครับดีไซน์ที่มีความสวยงามแล้วก็ใหญ่กว่าดุดันกว่านะครับเหล็กกันโคลงของเราเนี่ยจะออกแบบด้วยเทคโนโลยีแล้วก็มาตรฐานเดียวกับญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็เหล็กกันโคลงจะมีขนาดใหญ่ แล้วก็ถ่ายเทน้ำหนักรั้งงัดได้ดี ตัวขาลูกหมากของเรานะครับ จากเดิมที่ขาลูกหมากของ Space Arm และ Balance Arm เนี่ยจะเป็นสลักแกนตรงนะครับ จะไม่ห้อยตัวนะครับ แล้วก็ความยืดหยุ่นน้อยนะครับของ Stabilizer Arm เนี่ยจะเป็นแกนลูกหมากกันโคลงเลยนะครับ ก็คือสามารถ ปรับองศาห้อยตัวได้ มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ สามารถห้อยตัวได้ 360 องศาเลยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับตัวเหล็กกันโคลงตัวแขนอาร์มนะครับ แขนอาร์มของ Stabilizer Arm ก็จะเป็นแขนอาร์มขนาดใหญ่มุมกว้างนะครับ ก็คือช่วยเหล็กกันโคลงในการถ่ายเทน้ำหนักได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงมีดีไซน์ที่สวยงาม ตัวเหล็กกันโคลงนะครับ กับการทำงานของเหล็กกันโคลงเนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องการโยนตัวในแกนนอนนะครับ การโยนตัวในแกนนอนอย่างที่บอกเนาะจะเป็นอาการพวก body roll นะครับ แล้วก็การเข้าโค้งเปลี่ยนเลน การที่เข้าโค้งเปลี่ยนเลนเนี่ยบางทีโหลดทั้งสองด้านมันไม่สมดุลกัน grip หรือว่าการยึดเกาะถนนเนี่ยมันจะ สูญเสียไปนะครับทำให้เกิดอาการท้ายย้วยท้ายล่อนนะครับท้ายสะบัดต่างๆนะครับ อันนี้เหล็กกันโคลงเนี่ยก็คือมีหน้าที่โดยตรงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรถคันแข็งก็ตามนะครับ แต่เหล็กกันโคลงเนี่ยมันก็จะช่วยยึดโยงตัวช่วงล่างกับเชสซีรถด้วยนะครับ ส่วนการทำงานระหว่างเหล็กกันโคลงกับโช้คเนี่ยอย่างที่บอกครับเหล็กกันโคลงเนี่ยมันจะช่วยการโยนตัวในแนวนอนในแกนนอนนะครับ ก็คือการเข้าโค้งเปลี่ยนเลนนะครับ แล้วก็ความไม่สมดุลกันของล้อทั้งสองด้านนะครับ แต่ว่าส่วนโช้คเนี่ยก็จะทำงานในการยืดยุบนะครับ ในแกนตั้งเนาะจะช่วยการลดสะเทือนอาการต่างๆนะครับ ก็คือหลักการทำงานของโช้คกับเหล็กกันโคลงเนี่ยก็คือจะแตกต่างกัน นะครับ สามารถใส่ร่วมกันได้ไหมก็คือคำตอบก็คือได้นะครับ มันก็จะช่วยการทำงานซึ่งกันและกันนะครับ ในการขับรถบนถนนจริงครับ แรงมันไม่ได้มาในทิศทางเดียวอยู่แล้วนะครับ โช้คและกันโคลงเนี่ยก็คือช่วยส่งเสริมกันนะครับ อย่างที่เขาพูดกันเนาะเรื่องอาการแบบอยากความต้องการเกี่ยวกับความนุ่มหนึบนะครับ ก็คือทั้ง 2 ตัวนี้สามารถใช้ควบคู่กันได้ ก็ได้ทั้ง โช้คที่โช้คก็คือช่วยในการลดสะเทือนเนาะแล้วก็ความนุ่มนวลในการขับขี่ ส่วนกันโคลงเนี่ยจะช่วยลดอาการย้วยอาการ body roll ต่างๆนะครับ ก็ทำให้ช่วงล่างมัน firm มันหนึบยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับ นี้ก็ถึงทางลูกรังแล้วนะครับ ก็จะเบรกไว้ นะครับ โอเค สังเกตการทำงานของตัว Stabilizer Arm ได้เลยนะครับ เนี่ยครับก็คืออย่างที่บอกครับเวลารถ ขับในทางขรุขระนะครับ บางทีการลงน้ำหนักของล้อสองด้านก็คือจะไม่เท่ากันนะครับเหล็กกันโคลง Stabilizer Arm เนี่ยมันก็ช่วยรั้งงัด ล้อทั้งสองด้านนะครับในการถ่ายเทน้ำหนัก เพิ่มการยึดเกาะถนน ทำให้การยึดเกาะถนนทำได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะใช้ความเร็วพอประมาณนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวการทดสอบตัวเหล็กกันโคลง Stabilizer Arm นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ JS1 THAILAND นะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Line นะครับ @JS1 THAILAND แล้วก็สามารถดู ผู้แทนจำหน่ายได้ผ่านเว็บไซต์นะครับ www.zautocraft.co.th นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ